สวัสดีเพื่อนๆมาดูหน้าคนถ่ายด้วยโอ้ยมาทำอะไรเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มารับรถที่คูโบต้าเบญจพล เฮ้ยคูโบต้าไหนนี่อนันตพันธ์ประทายครับ อนันตพันธ์ประทาย รถ ไม่ เย้ มาส่งแล้ว มาส่งแล้ว คอยดูนะคอยดูนะ เย้ มาส่งแล้ว เย้ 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 ส่งแล้วมาส่งแล้วน้องใหม่ DC 108X น้องใหม่ของเรานะครับ ใหม่ล่าสุดจากคูโบต้า น้ำมันถังน้ำมัน140 ลิตร เติมครั้งเดียว ใช้ได้ทั้งวันนะครับ เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ท่อน้ำมันอยู่ข้าง ท่อเสียข้างบนนะครับ จอดข้างนอกก่อนไหม จอดข้างนอกก่อนไหม จอสอนก่อนนะครับช่างเขาจะสอนก่อนนะครับ สอนวิธีใช้นะครับ สอนวิธีใช้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เนี่ยมาลงเอาไหนลงก่อน
เอาหัวลงก่อน
เกี่ยวลงก่อน
ครับผมแล้วค่อยเอาตู้ลง
มีต่อพ่วงอย่างดี
ครับตัวพ่วงครับเป็นพวกไฟก็ได้
เบียร์เห็นเรารีแบ็กมีที่เลย
ครับ
มีที่เหน็บโทรศัพท์ไหม
บ่มีครับถ้าเกิดมีจะเป็นที่หลังเบาะ แต่ก่อนน่ะมันจะมีเป็นปองเครื่องมือครับแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว ครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับเป็นระบบมอนโล ระบบยกรถยกตัวรถก็คือปุ่มนี้สามปุ่ม
โอ้ย
เดิมเดิมเดิม
ตอนนั้นจะดังแน่เลย หมุนซ้ายหมุนขวา
วันนี้มีความสดชื่นครับ สดชื่นร่าเริงแจ่มใสเบิกบานนะครับ มีความสุขในการ เราจะได้เครื่องมือไปทำมาหากินนะครับ ทำไร่ทำนาครับต้องมีเครื่องมืออย่างดีนะครับครูโบต้าเขาจัดให้นะครับ ขอบคุณ อนันตพันธ์ประทายนะครับ ขอบคุณน้องปุ้มน้องพอนะครับขอบคุณผู้จัดการนะครับ